รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะศรีรัตน์มีสมบัติค่ะ
พิมพ์ชนกเสียสุนทรค่ะ
พบกับพวกเราใน
ซี เอ The Series ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่ง ซี เอ The Series ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มีการนำเสนอถึงเรื่องราวของ ซี เอ ว่าแต่ ซี เอ คืออะไรคะ
ซี เอ นะคะก็เราก็จะย่อมาจาก Cancer ที่แปลว่ามะเร็งนั่นเองค่ะและฉะนั้น ซี เอ The Series นะคะ ก็จะเป็นซีรีส์สั้นๆค่ะ ที่เกี่ยวกับมะเร็งต่างๆค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็จะเป็นการให้ความรู้บวกกับการเพิ่มความสนุกสนานเป็นเรื่องของซีรีส์นั่นเอง ว่าแต่ซีรีส์ในวันนี้นะคะที่เรานำเสนอเนี่ยมีเรื่องราวของ ซี เอ อะไรบ้างคะ
เราขออุบไว้ก่อนนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะนำเสนอ ซี เอ เรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าเราขอบอกได้เลยค่ะว่าภายในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะนำเสนอ ซี เอ
เฮ้ยเราชอบเธออะ
เธอมีถุงยางปะ เราไปต่อโอปะ
ลูก นั่งในบ้านนะครับ
น้องดาวมีน้องดาวเป็นอะไรอะคะทำไมตัวเขียวๆอะ
ทาแป้งมากไปใช่ไหมลูก
น้องดาวไปทำอะไรมาทำไมตัวเขียวเป็นจ้ำๆล่ะคะ
ซีดด้วย
ปากก็แห้งซีดเลย
ว่าเราพาพาลูกไปหาหมอดีไหมแม่
โอเคพ่องั้นเราพาลูกไปหาหมอกัน น้องดาวไปหาหมอนะลูก ไม่ต้องพาไปหาหมอ
ไปจะได้รู้ว่าเป็นอะไรอะลูก
กลัวอะไรลูก ตัวตัวขาวๆอ่ะ อ๋อพยาบาลเหรอ
ขาวๆสองตัวเลยอะ
พยาบาลใจดีลูกไปหาหมอกันนะ
ไปลูกอย่าดื้อนะลูกไปไปไป ขึ้นรถ ขึ้นรถ รถอะไร
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกคัน สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราพาลูกมาหาหมอค่ะเพราะว่าลูกของเรานะคะมีตัวเขียวเป็นจ้ำๆค่ะ แล้วก็ปากแห้งซีดค่ะ
อืมจากเมื่อกี้ได้ไปตรวจร่างกายมาแล้วใช่ไหมคะอืมผลการตรวจร่างกายนะคะ ก็สีผิวค่อนข้างคล้ำนะคะ แล้วก็มีจ้ำเลือดที่แขนขานะคะ แล้วก็มีอาการซีด แล้วก็ส่วนการเต้นของหัวใจ แล้วก็การเคลื่อนไหวของลำไส้ปกติดีนะคะ ระดับการรู้สึกตัวก็อยู่ในเกณฑ์ปกติมีมีกล้ามเนื้อและแขนขาอ่อนแรงนิดนึงนะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่ผลการตรวจจากห้องปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีค่า white blood cell สูงค่ะ แล้วก็ค่าฮีมาโกลบินฮีโมโกลบินค่ะ แล้วก็ platelet นะคะ แล้วก็ blast cell ต่ำกว่าปกตินะคะ ซึ่งทางแพทย์ก็ได้วินิจฉัยโรคนะคะ คาดว่าน้องอาจจะเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ
เอ่อ
เรา แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มรู้กันตอนแรกก็ยังจะพอมีวิธีรักษาให้หายได้นะคะ
ใช่ค่ะเราก็จะมีการรักษานะคะคือการให้เลือดแล้วก็การให้เคมีบำบัด หก สัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะมีการให้ยาทางทางหลอดเลือดดำด้วยนะคะ เพื่อให้น้องนอนโรงพยาบาลก่อนละกันนะคะ
นอนนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาล
คืนนี้เรานอนอยู่ด้วยก่อนนะ
นอนแล้วลูกนอนลูก
หนึ่งวันผ่านไป
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนอนโรงพยาบาลคืนแรก
ได้อยากกลับบ้านค่ะ
นี่เป็นนิสิตพยาบาลนะคะ ขึ้นมาศึกษาดูงานค่ะ ก็วันนี้จะขอให้เป็น case study ให้กับน้องๆนิดนึงนะคะ ให้น้องๆศึกษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา มาจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชบูรพาวชิระค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างเคสนี้นะน้องก็จะเป็นหมอสงสัยว่าเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะ ก็จะมีอาการนะ ผิวหนังคล้ำมีจ้ำเลือดบริเวณแขนขา สองถึงสาม แห่งนะ ใบหน้า ใบหน้าและเส้นผมนะ มีความแห้งแตกปากร่างกายซีดนะ แล้วก็การหายใจไม่พบเสียงหายใจผิดปกตินะ อัตราการเต้นของการหายใจสม่ำเสมอ ระบบน้ำเหลือง และระบบไหลเวียนของเลือดอะไม่พบต่อมน้ำเหลืองโต แล้วก็ผลแลบอะจะมีค่า white blood cell สูง hematocrit ฮีโมโกลบิน blast cell แล้วก็ platelet cell อะอยู่ในค่าต่ำกว่าปกติ แล้วก็ยาการรักษาจะเป็นการให้เลือด การให้ยาเคมีบำบัดนะหกสัปดาห์
เอ่อ ขอสั่งการบ้านหน่อยนะ
ก็
ไปตั้งข้อวินิจฉัยเกี่ยวกับ
เดี๋ยว
แล้วก็การให้การพยาบาลสำหรับผู้ป่วยสำหรับเคสนี้มานะ
แล้วเดี๋ยวอีกสองวันมา เจอกัน
อืม อืม แค่นี้แหละ
สามวันต่อมา
อืม สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นอนโรงพยาบาลมาสองคืนแล้ว เริ่มชินหรือยังเอ่ย
ดี
อืม เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
แต่ไม่ต้องตกใจกับอาการผลข้างเคียงที่เกิดนะคะ คือมันเป็นผลจากการรักษาค่ะ ก็คือการให้เคมีบำบัดนะคะ
อืม
จะเป็นหลักการให้เคมีแบบทำลายเซลล์ที่แบ่งตัวมากกว่าปกติอะค่ะ ก็คือจะเซลล์นั้นเซลล์ที่มันสร้างผิดปกติก็คือจะถูกทำลายไป แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เซลล์ที่เป็นปกติของเราค่ะ ก็อาจจะถูกทำลายไปด้วย ก็เลยจะทำให้ผู้ป่วยแบบมีอาการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ผมร่วงได้ค่ะ แล้วน้องๆตั้งข้อวินิจฉัยกันมาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนลองพูดให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะ ก็ ข้อแรกนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดภาวะเลือดออกง่ายค่ะ เนื่องจากเกล็ดเลือดต่ำนะคะ กิจกรรมทางการพยาบาลก็จะสังเกตลักษณะจำนวนและตำแหน่งของเลือดออกทั้งภายในและภายนอกร่างกาย สอง กรณีมีเลือดออกให้ห้ามเลือดดังนี้ ถ้ามีเลือดออกภายนอกให้เห็นหรือมีบาดแผล ห้ามโดยกดบริเวณบาดแผลนาน ห้า นาที หรือจนกว่าเลือดจะหยุด ถ้าเป็นแผลใหญ่จำเป็นต้องเย็บ ควรรอให้พลาสมาก่อน ถ้าเป็นก้อนเลือดในกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ ให้ใช้น้ำแข็งประคบเพื่อให้หลอดเลือดหดตัว วันต่อๆมาประคบด้วยน้ำอุ่นเพื่อให้ลิ่มเลือดละลายตัวเร็วขึ้นและให้และช่วยลดอาการปวด เลือดออกภายในปาก ต้องใช้ผ้าก๊อซกดบีบแผลให้แน่นหรือกัดผ้าก๊อซตรงจุดเลือดออก งดการแปรงฟัน บ้วนปากด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำสะอาด แล้วก็ให้อมน้ำแข็ง เลือดกำเดาไหลให้กดปีกจมูกด้านที่เลือดออกนานอย่างน้อย สาม นาที และนอนศีรษะสูงเล็กน้อยตะแคงตัวไปทางข้างที่มีเลือดออก เลือดออกทางเดินปัสสาวะให้กระตุ้นให้ดื่มน้ำมากๆ สาม สังเกตและสั่ง สาม สังเกตอาการและอาการแสดงของการมีเลือดออก สี่ ตรวจวัดสัญญาณชีพและสังเกตอาการการตกเลือดภายใน ห้า ป้องกันและหลีกเลี่ยงการทำให้เลือดออก นอกจากนี้การจัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงการฉีดยา ถ้าจำเป็นให้ใช้เข็มที่มีขนาดเล็กและคม และกดบริเวณที่ฉีดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือมากกว่า หลีกเลี่ยงการใช้ยาพวกแอสไพริน เพราะจะขัดขวางการทำงานของเม็ดเลือด ทำให้เลือดหยุดยาก ดูแลสุขภาพสุขภาพปากและช่องฟัน ออกกำลังกายเหมาะสมไม่หักโหม หก อธิบายให้บิดามารดาและเด็กและครูพี่เลี้ยงเข้าใจเกี่ยวกับโรค การดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดออก และการดูแลเบื้องต้นเมื่อมีเลือดออก เจ็ด ติดตามผลตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ
สำหรับผลนะคะ ผู้ป่วยเด็กมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการได้รับเลือดนะคะ กิจกรรมทางการพยาบาล หนึ่ง ตรวจ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่ได้วันนี้ต้องไปหางานทำ ไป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 ไหนก็ไปไปหาไปหาหมอต้องไป
ไปคนเดียวก็ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อสไปซ์ค่ะ
คุณสไปนะคะคุณสไปเท่าไหร่คะ
อายุสี่สิบห้าค่ะ
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
หนักห้าสิบสูงร้อยหกสิบค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นแม่บ้านค่ะ
วันนี้คุณสไปมาด้วยเรื่องอาการอะไรอะคะ
คือมีก้อนมีก้อนแข็งที่เต้านมข้างซ้ายอะค่ะ แล้วก็มีเลือดออกด้วยค่ะ กดก็เจ็บค่ะ
แล้วคุณสไปมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ทางครอบครัวคะมีมีการเจ็บป่วยไหมคะโรคประจำตัว
มีแม่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ แล้วก็พ่อป่วยเป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณสไปไปตรวจร่างกายนะคะ จากการวินิจฉัยนะคะโรคมะเร็งเต้านมนะคะแพทย์จะซักประวัติเกี่ยวกับก้อนเนื้อค่ะแล้วก็ประวัติครอบครัวสุขภาพโดยทั่วไป อายุของคนไข้นะคะที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะจะพบมากที่สุดอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีค่ะและคนไข้ร้อยละ เจ็ดสิบห้า นะคะจะคลำเจอก้อนมะเร็งที่เต้านมด้วยตัวเองนะคะโดยที่ร้อยละ ห้าสิบหก นะคะจะคลำเจอโดยบังเอิญค่ะสำหรับมะเร็งเต้านมนะคะส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านข้างซ้ายมากกว่าข้างขวาค่ะและร้อยละ เก้าสิบเก้า นะคะจะมีก้อนมะเร็งก้อนเดียวและคลำพบหนึ่งในสี่ของส่วนที่เป็นเต้านมมากที่สุดค่ะแล้วก็ร้อยละแปดของคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะจะพบว่าญาติว่าญาติมีประวัติของการเป็นมะเร็งเต้านมด้วยค่ะและหากถ้ามีประวัติว่าเพิ่งเป็นนะคะจะ พบเป็นถุงน้ำนะ
คะในเต้านมซึ่งถ้ามีประวัติถูกกระแทกหน้าอกหรือมีอาการเจ็บเสียก็มักจะเป็นก้อนเลือดหรือการตายของไขมันในเต้านมมากกว่าการที่จะเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ส่วนการตรวจร่างกายนะคะ ก็คือจะได้ก้อนที่ก้อนที่คลำนะคะ จะพบเป็นเหมือนหินหรือเป็นเหมือนยางลบนะคะ ขอบเขตของก้อนจะไม่ชัดเจน แล้วก็มีผิวของก้อนที่ขรุขระนะคะ ส่วนการคลำนะคะจะพบคลำ พบต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณรักแร้นะคะ แล้วก็พบความผิดปกตินะคะ ทั้งขนาดของเต้านม หัวนมและฐานนมนะคะ เช่น การที่มีขนาดเต้านมที่ไม่เท่ากัน หัวนมทั้งสองข้างอยู่ในระดับที่ไม่อยู่ในระดับไม่อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการบวมบุ๋มลงไป หรือการที่มีขนาดของเส้นเลือดที่ผิวหนังนะคะ แล้วก็สำหรับเคสของคุณสไปนะคะ วันนี้ที่ตรวจร่างกายนะคะ เราก็พบ พบก้อนบริเวณเต้านมด้านซ้ายนะคะ ซึ่งเราจะขอ นำตัดชิ้นเนื้อนะคะ ส่งตรวจที่ห้องห้องแลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอให้คุณสไปนะคะมาฟังผลนะคะ อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สองสัปดาห์ต่อมา
สวัสดีค่ะคุณไปค่ะจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราก็ได้ดูผลแลบนะคะแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะพบว่าคุณไปนะคะเป็นมะเร็งเต้านมนะคะก็จะมีแนวทางในการรักษานะคะก็คือสองวิธีนะคะก็คือหนึ่งนะคะเป็น breast conserving surgery surgery นะคะเป็นการผ่าตัดเอาส่วนของของเนื้อที่เป็นมะเร็งนะคะออกนะคะหรือเราที่เราเรียกว่า lumpectomy นะคะคือซึ่งถ้าหากคุณไปเป็นมากนะคะเราก็จะฉายรังสีให้ก่อนหลังผ่าตัดนะคะในกรณีนี้ค่ะจะไม่นิยมในผู้ป่วยที่ ที่ ฉายรังสีก่อนผ่าตัดนะคะแล้วก็ในกรณีที่ มีเนื้องอกสองก้อนนะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่คิดว่า ผ่าตัดเอามะเร็งออกไม่หมดนะคะแล้วก็วิธีวิธีที่สองของการผ่าตัดนะคะก็คือ mastectomy นะคะก็คือเป็นการผ่าตัดที่เอาเต้านมนะคะแล้วก็ต่อมน้ำต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้นะคะแล้วก็กล้ามกล้ามเนื้อที่เป็นหน้าอกนะคะออกนะคะซึ่งจะมีอยู่สามชนิดก็คือ simple mastectomy นะคะก็คือเป็นการผ่าตัดเป็นการเป็นการผ่าตัดที่เอาเต้านมนะคะแล้วก็เอาต่อมน้ำเหลืองเนี่ยออกค่ะแต่แต่จะไม่ตัดกล้ามเนื้อนะคะวิธีที่สองนะคะก็คือ modified radical mastectomy นะคะเป็นการผ่าตัดเอาเต้านมแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะแต่จะเอาเอากล้ามเนื้อออกแค่บางส่วนค่ะ ส่วนวิธีที่สามนะคะก็คือ radical mastectomy นะคะก็คือเป็นการผ่าตัดเต้านมต่อมน้ำเหลืองแล้วก็แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกนะคะออกหมดค่ะ ค่ะ ส่วน การรักษานะคะ รักษาแบบยาก็จะมี สอง ชนิดนะคะ ก็คือยาเป็นแบบเคมีบำบัดนะคะ แล้วก็การให้ฮอร์โมนนะคะ ก็คือยาเคมีบำบัดนะคะ ก็คือเป็นเป็นจะจะให้สารเคมีนะคะ ไปทำลายเซลล์มะเร็งค่ะ โดยโดยจะมีวิธี สอง วิธีก็คือฉีดแล้วก็รับประทานนะคะ โดยแพทย์นะคะจะให้จะให้ครั้งแรกก็คือจะจะหยุดประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ แล้วก็ครั้งต่อแล้วก็จะให้ครั้งต่อไปนะคะ เป็นเวลา สามถึงหก เดือนนะคะ แล้วก็ผลข้างเคียงนะคะ ก็คือจะอาจจะมีผลข้างเคียงต่อระบบหัวใจนะคะ แล้วก็ผลข้างเคียง ผลข้างเคียงอื่นๆนะคะ ก็จะมี เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน ผมร่วงปากแห้งนะคะ แล้วก็จะจะมีผลต่อการสร้างเซลล์เม็ดเลือดนะคะ ก็คือจะทำให้เป็นโลหิตจางแล้วก็เม็ดเลือดขาวนะคะ จะน้อยลงก็จะทำให้มีการติดเชื้อ platelet ต่ำนะคะ ประจำเดือนไม่มาค่ะ
ส่วนส่วนที่สองนะคะคือการให้ฮอร์โมนนะคะ เราก็จะให้ฮอร์โมนของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนี้นะคะจะเป็นฮอร์โมนของเพศหญิงค่ะ แล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของเนื้องอกนะคะ จะผลิตได้จากรังไข่ของผู้หญิงค่ะ แล้วก็ต่อมหมวกไตและไขมันนะคะ โดยการรักษานี้นะคะก็จะมีวิธีการให้ยาลดผลของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ โดยเนื้องอกนี้นะคะ แต่การรักษาประเภทนี้นะคะ จะใช้ได้ผลจะใช้ได้ผลในกรณีที่เซลล์มะเร็งนี้นะคะ มีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรน receptor เท่านั้นนะคะ ส่วนยาประเภทยาประเภทเอ่อ ของฮอร์โมนเอสโตรเจนนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ คือยาต้านฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ แล้วก็ยายาที่ลดการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ยาต้านฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ก็จะได้แก่ทามอกซิเฟนนะคะ ยานี้นะคะใช้กับผู้ป่วยนะคะ ที่มีเซลล์มะเร็งที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรน receptor นะคะ เราจะใช้ประมาณประมาณ ห้า ปีนะคะ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ ข้อเสียของยานี้นะคะ ก็คือยานี้นะคะอาจจะทำให้เกิดอาการของวัยทองได้นะคะ เช่น อาจจะรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าร้อนตามเนื้อตามตัวนะคะ และส่วนและอีกอย่างที่สองนะคะ ก็คือยาลดการสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ยานี้นะคะจะเหมาะสมกับผู้หญิงวัยทองนะคะ เพราะว่า เพราะว่านะคะจะช่วยในการลดการสร้างฮอร์โมนเพศค่ะ แล้วก็และเนื้อเยื่ออื่นๆนะคะ ยาในกลุ่มนี้นะคะ เช่นรี letrozole ค่ะ โดยจะทำให้รังไข่นะคะไม่ทำงานนะคะ แล้วซึ่งเป็นแหล่งผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ แล้วส่วนการทำให้รังไข่นะคะไม่ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะทำได้หลายอย่างด้วยกัน เช่น การตัดออกไปเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นการฉายรังสีค่ะ ส่วนที่สองนะคะคือการรักษาแบบการฉายแสงค่ะ การฉายแสงนี้นะคะก็คือคือการรักษาโดยเราจะใช้รังสีนะคะ ไปทำลายเซลล์มะเร็งนะคะ เราก็จะทำประมาณสัปดาห์ละ ห้า วันนะคะ โดยจะทำติดต่อกัน หกถึงเจ็ด สัปดาห์ค่ะ วิธีนะคะก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกันนะคะ คือ external beam Radiation นะคะ ก็จะเป็นการฉายไปยังตัวมะเร็งเลยค่ะ และวิธีที่สองนะคะคือ internal radiation นะคะ ก็จะเป็นการใช้วัตถุอาบรังสีนะคะ วางวางไว้ตรงก้อนเนื้อของเซลล์มะเร็งค่ะ ผลข้างเคียงของการฉายรังรังสีนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังของคุณสไปซ์อะค่ะ แห้งหรือเหมือนเหมือนถูกแดดค่ะ แล้วก็เต้านมนะคะอาจจะมีขนาดเล็กลงได้นะคะ แต่ผิวหนังเนี่ยคะไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าจะกลับคืนสู่สภาวะปกติได้ต้องใช้เวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนค่ะ
ค่ะ และในกรณีนี้นะคะ ก็จะให้ แอล พี mastectomy นะคะ ก็จะให้คีโมเคมี
คู่นี้นะคะ เขาก็จะมีเรื่องผลกระทบต่อตนเอง แล้วก็ต่อครอบครัวค่ะ ซึ่งผลกระทบต่อตนเองนะคะ ก็จะส่งผลทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจสำหรับด้านร่างกายนะคะ ก็จะมีอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย ผมร่วง เบื่ออาหาร น้ำหนักตัวลดและผอมซีดนะคะ ทางด้านจิตใจค่ะ ผู้ป่วยก็จะมีความรู้สึกซึมเศร้า กังวล เสียใจ และก็รู้สึกหมดหวังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นลดน้อยลงไปด้วยนะคะ และผลกระทบต่อครอบครัวค่ะ ก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยก็จะลดลง ฐานะทางเศรษฐกิจนะคะ ก็จะลดลงเนื่องจากไม่สามารถจะทำงานได้นะคะ มีความสัมพันธ์ต่อครอบครัวลดลงนั่นเองค่ะ
นี่ใครเนี่ยน้องสไปซ์เหรอเนี่ย ทำไม ผมสีร่วงด้วยอ่ะ ผมร่วงผอมโทรมนมก็ไม่มี
ทำไมพี่ใหม่พูดอย่างนี้
มีอะไรดีบ้างเนี่ย นมไม่มีอย่างเงี้ย นมไม่มีอย่างเงี้ยไปหาคนอื่นดีกว่า หาคนอื่นดีกว่า
ไม่เป็นไร ถึงฉันจะไม่มีนม ตอนนี้มีซิลิโคน ชีวิตฉันยังต้องมีคุณค่าเยอะ ตอนนี้ฉันก็หายจากมะเร็งแล้ว ถึงจะตัดเต้านมไปก็เอาซิลิโคนมายัดได้
ข้าง
ข้างที่จะตรวจอ่ะ
ก็ยกแขนขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ แล้วก็ใช้นิ้วสามนิ้วอะค่ะ ค่ะ มันจะคลำบนเป็นก้นค่ะ เริ่มตั้งแต่ลานนมอะค่ะ ที่ติดกับหัวนมค่ะ แล้วก็กด เรื่อยๆจนครบรอบค่ะ แล้วเราก็ถ้ามีก้อนแข็งผิดปกติตรงไหนเราก็ สังเกตตรงนั้นนะคะ
กดยังไงนะ กดวนใช่ไหมเหมือนกับ เหมือนก้นหอย ก็คือวนอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือวนอย่างนี้ วนเข้าหรือวนออก วนออกแล้วก็เริ่มชิดจากลานนมที่ชิดหัวนมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆออกไป นะคะแล้วก็กด ใช้มือสามนิ้วนะคะกดนะคะถ้าเจอก้อนก็จะพบว่าน่าจะมีคือนั่นคือก้อนเนี่ยผิดปกติทีนี้เวลาคลำเต้านมเนี่ยควรคลำก่อนมีประจำเดือนหรือหลังมีประจำเดือน หลังเพราะอะไรคะ ก่อนมีประจำเดือนมันมีความมันมีฮอร์โมนที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นเพราะว่าเต้านมคัดถูกไหมโอเคขอบคุณค่ะ มีอะไรที่เราคิดว่ามันผิดปกติไหมเวลาที่ดู มีไหม ถามท่านแหละ ทำตาปิ๊บปิ๊บ มีไหม ดูหรือเปล่าจ๊ะ ดูซีรีส์เขาแล้วว่ายังไงบ้าง ไม่มีอะไรผิดปกติ มีไหม เราคนไข้ บอก พยาบาลบอกคนไข้โดยตรงได้ไหมว่าเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งตรวจเจอว่าคุณเป็นมะเร็งนะคะอย่างเงี้ย บอกกันไหม ปกติก็บอกกันไหม เออโรคส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการบอกวินิจฉัยเนี่ยเป็นหน้าที่ของหมอ นะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นพยาบาลจะไม่บอก แล้วก็บอกเนี่ยบางทีเราต้องเตรียมคนไข้ก่อนนะถ้าคนไข้ทำใจไม่ได้ เป็นไงคะ ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยที่เกล็ดเลือดต่ำเยอะๆเนี่ยทำได้ไหมแล้วเม็ดเลือดขาวที่สูงมากๆหรือเม็ดเลือดขาวที่มันต่ำมากๆเราจะแยกคนไข้ยังไงอันนี้ กรณีที่เขียนห้าหน้าเนี่ยนะคะของกลุ่มที่สามหรือกลุ่มที่หนึ่งที่ตัวเองทำเรื่องมะเร็งในเด็กเนี่ยต้องหาเพิ่มเติม ประเด็นในเรื่องของเกล็ดเลือดกับในเรื่องของเม็ดเลือดขาวนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เกล็ดเลือดเคสนี้เกล็ดเลือดเท่าไหร่จ๊ะ อ่าโดยปกติแล้วเกล็ดเลือดเนี่ยมันมันเท่าไหร่แล้วถ้าในกรณีที่ต่ำเวลาที่เราให้การพยาบาลในกรณีเจาะเลือด ในกรณีที่พวกนี้เราจะฉีดยาเข้ากล้ามไหม แล้วเราจะแยกคนไข้เมื่อเมื่อเม็ดเลือดขาวเท่าไหร่ นะคะ จดประเด็นไปแล้วก็หาให้ครูด้วยนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ นะเวลาสังเกตเลือดออกเนี่ยเราจะสังเกตได้จากตรงไหนบ้างนะระบบต่างๆเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงระบบสมองนะถ้าสมมติว่ามีเลือดออกทางสมองเนี่ยเราจะทำยังไง แล้วการให้เลือดในกรณีที่ whole blood packed red cell หรือ fresh blood หรืออะไรก็ตามผลิตภัณฑ์ของเลือดเนี่ยมันให้ในกรณีไหนบ้าง whole blood ให้เมื่อไหร่ packed red cell ให้เมื่อไหร่และในกรณีนี้ที่เหมาะสมคืออะไร ในกรณีเลือดที่มีเกล็ดเลือดด้วยเนี่ยเราควรจะให้อะไรร่วมด้วย เราให้ whole blood ไหมในกรณีที่คนขาดเกล็ดเลือด หรือเราให้ packed red cell ไหมในกรณีที่คนขาดเกล็ดเลือด เราให้ไปแล้วเมื่อไหร่ เราจึงจะ confirm ว่า hematocrit ในเคสนี้เริ่มดีแล้วเราจะ confirm hematocrit เมื่อไหร่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหานะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือภาวะแทรกซ้อนในการให้เลือด ถ้าให้เลือดผิดกลุ่มเราจะทำยังไงในกรณีผู้ป่วยโรคเลือดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมี ทักษะแล้วก็การเช็คในเรื่องของการให้เลือดที่ถูกต้อง สำหรับในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ภาวะแทรกซ้อนจากการเป็นมะเร็งเต้านมมีอะไรบ้างยังไม่เห็นชัดเจนในกรณีที่ผ่าตัดเต้านมไปแล้วการบริหารเต้านมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหลังจากที่คนไข้รู้สึกตัวแล้วคุณจะต้องเริ่ม การบริหารท่าไหน ภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดเต้านมมีอะไรบ้าง เป็นประเด็นที่พูดต้องหาและสรุปนะคะ แล้วก็หลังผ่าตัดเต้านม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกมันจะมีการบวมของ axillary ของ lymph node หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำยังไงอันนี้คุณต้องเพิ่มเติม มีอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์บ้านจะสรุปใช่ไหม หรือหมดแล้ว มีแล้วอ่าโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว